ถ้าคุณกล้าพอจะฟัง ฉันจะเล่า เงากระซิบ Shadow Whisper เรื่องเล่าจากเสียงที่คุณอาจไม่ได้ยิน แต่คุณกำลังจะได้ฟัง
ในโลกที่คนกลัวความตาย ยังมีบางคนที่เรียกวิญญาณให้กลับมาอยู่ใกล้ตัว นี่ไม่ใช่เครื่องรางทั่วไป แต่มันคือพิธีกรรมที่ต้องทำกลางป่าช้า ด้วยหัวกะโหลกมนุษย์ของผู้ตายโหง เพื่อสร้างสิ่งที่เรียกว่า ปั้นเหน่ง เครื่องรางสายดำที่ไม่ใช่ทุกคนจะกล้าแตะต้อง คืนนี้ฉันจะพาคุณไปเจาะทุกขั้นตอนของพิธีนี้ ว่ามันเกิดขึ้นยังไง และอะไรจะเกิดขึ้น ถ้าเราไปแตะต้องสิ่งนั้นโดยไม่ตั้งใจ
ในยุคที่พระจันทร์ยังเป็นนาฬิกา และฤกษ์ยามคือเข็มทิศชีวิต คนสมัยก่อนเชื่อว่า บางสิ่งไม่ควรถูกแตะต้อง โดยเฉพาะกระดูกมนุษย์ที่ยังมีวิญญาณจับจอง มีเรื่องเล่าของหมอผีเฒ่าในหมู่บ้านปลายป่า เขาเคยพูดประโยคหนึ่งที่ชวนให้ขนลุกทุกครั้งที่ฟังว่า ถ้าจะขอพลังจากคนตาย ต้องให้เขายินยอมก่อน ไม่อย่างนั้น คุณจะไม่ได้พลัง คุณจะได้ตัวเขา และนั่นเองที่ทำให้หลายคนเริ่มพูดถึง พิธีกรรมลับที่มีเฉพาะในสายไสยศาสตร์โบราณ มันไม่ใช่แค่การสร้างเครื่องราง แต่มันคือการเชิญวิญญาณมาอยู่ร่วมกับคนเป็น ปั้นเหน่ง ชื่อเรียกที่ดูคล้ายภาษาล้านนา แต่จริงๆแล้ว มันคือสิ่งที่เกิดจากการคัดเลือกกระดูกหน้าผากมนุษย์ เฉพาะผู้ที่ตายโหง ตายทั้งกลม ตายจากอารมณ์รุนแรง เช่น ความแค้นหรือความเสียใจ เพราะอะไรนะเหรอ ก็เพราะว่าคนโบราณเชื่อว่า กระดูกหน้าผากคือศูนย์รวมพลังจิต หากวิญญาณยังไม่สงบ พลังนั้นก็ยังวนเวียนอยู่ และถ้านำมาปลุกให้ตื่น มันจะกลายเป็นผู้เฝ้าผู้ครอบครอง หมอผีสายดำใช้มันในพิธีสะกดวิญญาณ เรียกคู่รักกลับมา หรือเสริมเสน่ห์แบบลับๆ บางรายทำเพื่อป้องกันภัย โดยมีข้อแลกเปลี่ยนคือต้องเลี้ยงวิญญาณนั้นทุกคืนวันพระ ตำนานเล่าต่อกันมาว่า ชายคนหนึ่งขอปั้นเหน่งจากหลวงปู่ผู้มีอาคม เขาอยากได้คนรักที่จากไปกลับมาอีกครั้ง แต่แทนที่จะได้ความรัก เขากลับได้เสียงร้องไห้ในห้องนอนทุกคืน และในคืนหนึ่ง เขาลืมกรวดน้ำให้เจ้าของกระดูก เสียงร้องนั้นไม่ได้มาจากห้องนอนอีกแล้ว แต่มันอยู่ในหัวของเขา นี่คือเรื่องเล่าที่มีอยู่จริงในหลายพื้นที่ของไทย บางคนเอาไว้เป็นเครื่องราง บางคนเอาไว้ใต้หมอน บางคนเก็บไว้ในกล่องไม้ที่ไม่เคยเปิดมันอีกเลย และทั้งหมดนี้ไม่ใช่เพื่อเล่นสนุก แต่มันคือพิธีกรรมที่อยู่คู่กับความเชื่อของคนไทย ผ่านสายตา ผ่านเสียงสวด และผ่านกระดูกของผู้ไม่ยอมไปเกิด
กลางคืนหนึ่งในป่าช้าที่ไม่มีใครกล้าเข้า มีเสียงสวดเบาๆลอยมากับลม ไม่ใช่เสียงพระ ไม่ใช่เสียงคนทั่วไป แต่เป็นเสียงของหมอผี ที่กำลังทำพิธีบางอย่างที่คนธรรมดาไม่ควรเห็น เขานั่งอยู่หน้ากองไฟเล็กๆ ข้างหน้าคือกระดูกหน้าผากมนุษย์ที่ถูกห่อด้วยผ้าขาว ข้างๆคือเหล้าขาว ข้าวปลา ดอกไม้และของเซ่นที่เจ้าของกระดูกเคยชอบ ทั้งหมดถูกจัดวางอย่างระมัดระวัง ไม่ใช่เพื่อบูชา แต่เพื่อขออนุญาต หมอผีเริ่มสวดบทเฉพาะ บทที่ไม่เคยได้ยินในวัดไหน เขาไม่ได้สวดเพื่อส่งวิญญาณไปเกิด แต่สวดเพื่อปลุกให้กลับมา เพราะถ้าเจ้าของกระดูกไม่ยินยอม พิธีนี้จะกลายเป็นการท้าทาย จากนั้นเขาเปิดผ้าหาวออก หยิบกระดูกหน้าผากขึ้นมา แล้วใช้หมึกสกัดจากเลือดสัตว์ ลงอักขระ อักขระที่ไม่ใช่แค่ตัวหนังสือ แต่เป็นคำสั่งที่จะผูกวิญญาณไว้กับเครื่องราง เขาขัดกระดูกให้เงา จนมันสะท้อนแสงไฟ แล้วนำไปทำเป็นหัวเข็มขัด หรือเครื่องรางพกพา บางคนเรียกมันว่า ปั้นเหน่ง เครื่องรางที่ไม่ใช่แค่ของขลัง แต่เป็นพันธะ พิธีนี้ไม่ได้ทำกันบ่อย เพราะหนึ่งหัวกะโหลกจะทำปั้นเหน่งได้แค่ชิ้นเดียว และไม่ใช่ทุกคนจะกล้าทำ เพราะถ้าทำผิดขั้นตอน วิญญาณจะไม่ยอม และจะตามหลอกหลอนผู้ทำไปตลอดชีวิต
คนโบราณเชื่อว่า ถ้าทำพิธีนี้สำเร็จ จะได้เครื่องรางที่มีพลังสูงสุด แต่ต้องเซ่นทุกวันพระ ต้องกรวดน้ำ ต้องทำบุญให้เจ้าของกระดูก เพราะถ้าลืมหรือไม่เคารพ สิ่งที่เคยปกป้องอาจกลายเป็นสิ่งที่ทำร้าย และในคืนนั้น หลังพิธีจบลง หมอผีเงียบไปพักหนึ่ง เขาหันมามองกระดูกแล้วพูดเบาๆว่า ขอบใจนะ ที่ยอมมาอยู่กับฉัน ไม่มีใครรู้ว่าเขาได้อะไรจากพิธีนั้น แต่หลังจากวันนั้น เขาไม่เคยถูกคุณไสยเล่นงานอีกเลย และทุกคืนวันพระ เขาจะจุดธูป3 ดอก วางข้าวปลา และพูดเบาๆว่า คืนนี้ฉันยังไม่ลืมเธอ
บางคนบอกว่า ปั้นเหน่งคือเครื่องราง แต่ไม่ใช่เครื่องรางธรรมดาแบบที่แขวนคอแล้วขอพรได้ทันที มันคือเครื่องรางที่มีชีวิต มีจิต มีพลัง และมีเงื่อนไขที่คนครอบครองต้องรู้ คนโบราณเชื่อว่า ปั้นเหน่งคือเครื่องรางสายพราย สายอาถรรพ์ที่ใช้เรียกโชค เสริมเสน่ห์ หรือแม้แต่สะกดใจคน บางคนใช้เพื่อให้คนรักกลับมา บางคนใช้เพื่อให้คนหลงไหล บางคนใช้เพื่อป้องกันคุณไสยหรือแม้แต่สะกดวิญญาณที่ตามหลอกหลอน แต่ทั้งหมดนี้ไม่ได้เกิดจากการสวดมนต์ธรรมดา มันต้องใช้กระดูกหน้าผากมนุษย์ที่ยังมีพลังวิญญาณ ต้องปลุกเสกด้วยบทเฉพาะ ต้องขออนุญาตจากเจ้าของกระดูก และต้องทำพิธีในสถานที่ที่วิญญาณยอมรับ เช่น ป่าช้า วัดร้าง หรือใต้ต้นไม้ศักดิ์สิทธิ์ บางคนบอกว่า ปั้นเหน่งคือผู้เฝ้า ไม่ใช่แค่เครื่องรางที่อยู่เฉยๆ แต่มันคือสิ่งที่มองคุณอยู่ตลอดเวลา ไม่ว่าจะวางไว้ในกล่อง ใต้หมอน หรือพกติดตัว มันจะรู้ว่าคุณทำอะไร คิดอะไร และลืมอะไรไปบ้าง มีคนเล่าว่า หลังจากได้ปั้นแหน่งมา เขารู้สึกเหมือนมีคนจ้องอยู่ตลอดเวลา แม้จะอยู่คนเดียวในห้อง ก็รู้สึกเหมือนมีเงาอยู่ข้างหลัง บางคืนเขาได้ยินเสียงกระซิบเบาๆ ไม่ใช่เสียงหลอกหลอน แต่เป็นเสียงเตือน อย่าลืมกรวดน้ำให้ฉันนะ คืนนี้ฉันยังอยู่ตรงนี้นะ คนโบราณเรียกสิ่งนี้ว่า พรายกระซิบ คือวิญญาณที่อยู่ในปั้นแหน่ง คอยเตือน คอยปกป้อง แต่ถ้าคุณละเลย ไม่เซ่น ไม่กรวดน้ำ ไม่ทำบุญให้แล้ว เสียงกระซิบจะเปลี่ยนเป็นเสียงร้องไห้ และจากเสียงร้องจะกลายเป็นเสียงกรีดร้องในหัว มีคนใช้ปั้นเหน่งเพื่อเสริมเสน่ห์ บางคนใช้ในพิธีผูกดวง บางคนใช้เพื่อให้คนหลงไหลจนถึงขั้นไม่สามารถหนีไปไหนได้ แต่ทั้งหมดนี้ต้องแลกกับการดูแลวิญญาณเจ้าของกระดูกอย่างสม่ำเสมอ มีตำนานของพี่นวลหญิงท้องแก่ที่ถูกควายขวิดตายกลางทุ่ง วิญญาณเหียนจนต้องใช้หน้าผากเธอทำปั้นเหน่งปลุกเสก ว่ากันว่า คนที่ได้ครอบครองล็อกเก็ตพี่นวลนั้น จะมีโชคด้านการค้าขาย และมีเสน่ห์แบบที่คนรอบข้างรู้สึกได้ทันที แต่ก็มีคนเล่าว่า หลังจากได้ล็อกเก็ตนั้นมา เขาเริ่มฝันถึงเสียงเด็กทารกร้องไห้ทุกคืน และทุกครั้งที่เขาลืมกรวดน้ำเสียงนั้นจะดังขึ้นเรื่อยๆ จนเขาต้องนำเครื่องรางไปคืนวัด และขอขมาเจ้าของกระดูก ปั้นเหน่งไม่ใช่ของเล่น มันคือเครื่องรางที่มีชีวิต มีจิต มีพลัง และถ้าคุณไม่เคารพมัน มันจะไม่เคารพคุณ นี่คืออิทธิฤทธิ์ที่คนโบราณเชื่อ ไม่ใช่แค่เรื่องเล่า แต่เป็นประสบการณ์ที่คนจริงๆ เคยเจอ และยังคงถูกเล่าต่อกันมา ในหมู่คนที่รู้ว่า เครื่องรางบางชิ้น มันไม่ได้อยู่เฉยๆ มันเฝ้าคุณอยู่ตลอดเวลา
บางคนคิดว่าการได้เครื่องรางที่มีพลัง คือการได้โชค แต่ไม่มีใครเตือนว่า โชคบางอย่างอาจแลกมาด้วยบางสิ่งที่คุณไม่เคยรู้ว่ามีอยู่ในตัวคุณ หลังจากครอบครองปั้นเหน่งไปหลายเดือน ชายคนหนึ่งเริ่มเปลี่ยนไป ไม่ใช่แค่ฝันร้าย หรือได้ยินเสียงกระซิบ แต่เขาเริ่มพูดคนเดียวในประโยคที่เขาไม่เคยใช้มาก่อน บางครั้งเขาเขียนข้อความลงในสมุดที่เขาไม่เคยเปิด ข้อความที่เหมือนเป็นของใครบางคนที่ไม่ใช่เขา เขาเริ่มไม่ไว้ใจคนรอบข้าง เริ่มเก็บตัว เริ่มพูดถึงเธอที่ไม่มีใครรู้ว่าเป็นใคร และทุกครั้งที่มีคนถามว่า เธอคือใคร เขาจึงเงียบ และพูดเบาๆว่า เธออยู่กับฉัน ในนี้ คนใกล้ตัวเริ่มสังเกตว่าเขาเปลี่ยนไป ไม่ใช่แค่พฤติกรรม แต่เป็นพลังบางอย่างที่แผ่ออกมา
บางคนรู้สึกเย็นวาบเมื่อเขาใกล้เขา บางคนฝันถึงผู้หญิงคนหนึ่งที่ยืนอยู่ข้างเขาในความมืด นี่คือผลระยะยาวของการครอบครองเครื่องรางที่มีวิญญาณ มันไม่ใช่แค่การขอพรแต่มันคือการเปิดประตูให้บางสิ่งเข้ามาอยู่ในชีวิตคุณ บางคนได้โชคจริงๆ ขาขายดี มีเสน่ห์ มีคนเมตตา แต่บางคนเริ่มหลงทางในจิตใจตัวเอง เริ่มไม่แน่ใจว่าคิดนี้เป็นของฉัน หรือของเธอ ปั้นเหน่งคือเครื่องรางที่มีพลัง แต่พลังนั้นจะอยู่กับคุณ หรือจะกลืนคุณ มันขึ้นอยู่กับว่าคุณพร้อมจะรับมันแค่ไหน และถ้าคุณไม่พร้อม มันจะค่อยๆเปลี่ยนคุณทีละนิด จนวันหนึ่ง คุณอาจไม่ใช่คุณอีกต่อไป
เครื่องรางบางชิ้นไม่ได้อยู่เฉยๆ มันเฝ้าคุณอยู่ทุกลมหายใจ ปั้นเหน่ง ไม่ใช่แค่กระดูก แต่มันคือความทรงจำของคนตาย ที่ยังไม่ยอมลืมโลกนี้ และถ้าคุณเลือกจะพาเขาเข้ามาอยู่ในชีวิตคุณ คุณต้องแน่ใจว่า คุณมีสติพอที่จะอยู่กับเขาไปตลอด เพราะพลังไม่เคยมาเปล่าๆ มันมาพร้อมเงื่อนไข มาพร้อมคำสัญญา และมาพร้อมบางสิ่งที่คุณอาจไม่รู้ว่าคุณได้ให้ไปแล้ว คนโบราณไม่เคยบอกว่าเครื่องรางให้โชค แต่เขาบอกว่ามันให้สิ่งที่คุณขอ และถ้าคุณขอโดยไม่รู้ว่าต้องแลกอะไร คุณอาจได้มากกว่าที่คุณคิดในแบบที่คุณไม่เคยอยากได้ เรื่องนี้ไม่ใช่แค่ตำนาน ไม่ใช่แค่ความลี้ลับ แต่มันคือบทเรียนของคนที่เคยเชื่อโดยไม่มีสติ และสุดท้ายต้องใช้ทั้งชีวิตเพื่อขอคืนสิ่งที่เขาเคยให้ไป ขอให้ทุกคนฟังด้วยใจที่เปิด แต่ไม่เปิดจนลืมปิดประตูของตัวเอง เพราะบางครั้ง สิ่งที่เราเชิญเข้ามา อาจไม่ยอมออกไปอีกเลย หากเนื้อหาทำให้เกิดความไม่สบายใจ ทางช่องขอกราบอภัยไว้ณที่นี้ ความเชื่อ ความศรัทธา ต้องมาพร้อมกับสติ ขอให้ทุกคนมีสติในการใช้ชีวิต และขอให้ทุกคนโปรดใช้วิจารณญาณในการรับชม รับฟัง
เงากระซิบ Shadow Whisper.